ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel นะครับผม ก่อนจะเข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ครับผมมาพบกับ ข้อ 3 ครับผมแบบงานที่ 3.11 ครับผม คณิตศาสตร์ป .6 นะครับผม เรามาเริ่มกันเลยครับผมต่อกันเลย ที่นา รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีความยาวรอบรูป 187.6 เมตร วัดความยาวด้านหนึ่งได้ 38.5 เมตร ที่นาพื้นนี้มีพื้นที่กี่ตารางเมตรโอเคครับผม ประโยคสัญลักษณ์ครับผม ปึ๊บ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากครับผม ก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นแหละครับผม โอเคครับผมทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าอีกด้านหนึ่งมันเป็นยังไง มันยาวเท่าไหร่ เราก็จับมาหาร2ครับผมเพื่อทำการแบ่งครึ่ง เพราะว่าเส้นรอบรูปหนึ่งใช่ไหมครับนี่ เราแบ่งครึ่งครับผมนี่ มันก็จะได้แบบนี้ถ้าผมเขียนแบบนี้ปึ๊บ ใช่ไหมครับผมถ้ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ปึ๊บแบบนี้เราแบ่งครึ่งใช่ไหมครับผม ก็คือหาร2เราตัดออก ใช่ไหมครับผม แล้วก็เอามาลบออกจากความยาวด้านหนึ่งครับผม สมมุติมันเป็นด้านนี้ 38.5 ใช่ไหมครับผม เราก็จะได้ความยาวอีกด้านหนึ่งสมมติเป็น50นี่แหละครับผม โอเคนะครับผมเราจะหาอีกด้านหนึ่งนะครับผมด้วยวิธีนี้แล้วค่อยเอาไปคูณกับ 38.5 ครับผม อันดับแรกครับผมประโยคสัญลักษณ์ ปึ๊บนำ 187.6 นี้มาหาร2ครับผม มาหาร2ครับผมโอเคใช่ไหมครับผม หาร2ปึ๊บมันก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมครับผม แล้วก็ไปลบออก 38.5 ครับผม สมมุติอันนี้คือเต็มๆด้านนะครับผม หาร2คือแบ่งครึ่งของเส้นรอบวงนะครับผมเส้นรอบรูปครับผม ปึ๊บเส้นสีเหลืองนี่ก็จะหายไปปั๊บ สมมุติ เส้นนี้คือ 38.5 ครับผม เอา 38.5 ไปลบครับผม ปึ๊บลบออก ปึ๊บมันก็จะเหลือ ความยาวด้านนี้ให้เราดูว่ามันเป็นเท่าไหร่ โอเคครับผมมาเริ่มกันเลย ลบ 38.5 ก็จะได้ความยาว ครับผม อันนี้เป็นความกว้างโอเค กว้างคูณยาวก็ได้พื้นที่แค่นั้นโอเคครับผม มาเริ่มกันเลย
แม่นบ่
ที่นารูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีความยาวรอบลูก 187.6 เมตร มีความยาวด้านกว้างและด้านยาว ด้านกว้างและด้านยาวก็คือ เอามาลบกันครับโอ้มาหารครับผม ด้านกว้างและด้านยาวก็คือ 187.6 เมตรครับผม หาร 2 หาร 2นะครับผม เท่ากับ เท่าไหร่ครับผม 93 จุด เท่าไหร่วะนี้เดี๋ยวเขียนใหม่ครับผม 187.6 หาร 2ครับผม เท่ากับ 93.8 เมตรครับผมนี่คือครึ่งหนึ่งของมันนะครับผม เราได้ครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมครับผมเราจะหาอีกด้านหนึ่งได้ไงก็ เอาตัวนี้ตั้งครับผม98 จุด เท่าไหร่98ป่ะนะ 93.8 ลบด้วย 38.5 ได้เท่ากับ 3 5 5 55.3 ครับผม ถ้าผมลบไม่ผิดนะเนี่ย อันนี้คือด้านยาว ด้านกว้างก็คือ นี่ครับผม 38.5 ครับผมซึ่งเขาเอามาให้แล้ว ใช่ไหมครับผม ดังนั้นครับผม ที่นามีพื้นที่เท่าไหร่ก็มาคูณกันครับผม 55.3 คูณกับ 38.5 เท่ากับก็ต้องได้ตั้งคูณนะครับผม โอ้มัน ตั้งคูณยาวเลยครับทีนี้ มันตัดทวนกันได้ไหมนี่ ก็มาคูณกันนะครับผม ตั้งคูณนะครับผม 55 3 3 8 5 5 3 15เอาสีแดงดีกว่า15ทด1 5 5 25เป็น26 5 5 25 27 7ลบเอา ลบตัวทดแล้วครับผม ทีนี้สีน้ำเงิน8 3 24ใส่4ทด2 8 5 40เป็น42ทด4 8 5 40เป็น44โอเคครับผมทีนี้เอาสีแดงมาเดิม3 3เป็น9 3 5 15ใส่5ทด1โอ้ทด1ผิดตัวเนาะ3 5 15เป็น16ชึบ มาครับผมมา บวกกันลงมาครับผม บวกกัน3บรรทัดได้5ได้0ทด1ได้9ทด1ได้12ทด1 1ทด1เป็น2โอ้โห คูณถึงปะเนาะเดี๋ยวเนาะ 2,000 ทศนิยม2ตำแหน่งครับผม 2,129.05 ตารางนะครับผม ตารางเมตร โอเค ตอบครับผม ตอบถึงปะเนาะคูณ 1229.05 ตารางเมตรครับผม เมตรคูณเมตรเป็นตารางนะครับผม โอเคครับผม ผมลบออกนะ ถึงปะเนาะ ถ้าผมคูณไม่ถูกก็คูณเองนะครับผม คิดว่า <laughs> เรามาดูข้อนี้ครับผม นุสบา ซื้อนมเปรี้ยวขนาด 85 มิลลิลิตร จำนวน 12 ขวด ลลิตาซื้อนมเปรี้ยว 700 มิลลิลิตร จำนวน 3 ขวด ลลิตาซื้อนมเปรี้ยวมากกว่านุสบากี่ลิตร หมายเหตุ 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรโอเคครับผม ตอนนี้เราก็แค่หา อะไรครับผม หาว่านุสบาซื้อนมเปรี้ยวเท่าไหร่ โดยนำ2ตัวนี้มาคูณกันครับผมพร้อมซื้อ2ขวด แล้วก็นำ2ตัวนี้มาคูณกัน แล้วก็มาลบกันครับผม ประโยคสัญลักษณ์ก็ ตัวไหนตั้งครับผมลลิตาครับผม เพราะลลิตามากกว่าก็ 0.7 อันนี้เราเปลี่ยนเป็นลิตรนะครับผม 1,000 ลิตร 1,000 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลิตร 0.7 ลิตรก็เท่ากับ 700 มิลลิลิตร คูณอะไรครับผม คูณ 3 ลบด้วย 0.085 ครับผม เห็นไหมครับผม คูณแล้วครับผม คูณ 12 ปึ๊บ เห็นไหม อันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดู ลลิตาซื้อนมเปรี้ยวเท่าไหร่ครับผม เอาพิมพ์ผิดตัวนี้ ลลิตา เดี๋ยวผมลบออกก่อนครับผม อันนี้มัน นุสราทำมาตัวนี้ ปึ๊บ ปึ๊บอย่าเพิ่งเขียนนะครับผม อันนี้เขาซื้อแค่3ขวดเอง หาของลลิตากันครับผมลลิตาซื้อนมเปรี้ยวขนาดเท่าไหร่ครับผม700มิลลิลิตร ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ 0.7 ลิตรนะโอเคนะครับผม โอเคนะครับผมยังไม่ถึง 1,000 มิลลิลิตรก็ 0.7 นี่แหละ ลลิตาซื้อ นมเปรี้ยวขนาด700มิลลิลิตรจำนวนกี่ขวดครับผม3ขวดลลิตาซื้อนมเปรี้ยวกี่ลิตร ก็มาคูณกันครับผม 0.7 คูณ 3 เท่ากับเท่าไหร่ครับผม 2.1 ครับ 3 7 21 โอเคนะครับผมทีนี้ เราได้ลลิตาแล้วเราก็ไปหาอะไรครับผม ของนุสบาครับผมนุสบาโอ้มันเอิ่นยากเนาะ นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวขนาด เท่าไหร่ครับผม85 มิลลิลิตร เท่ากับ เท่าไหร่ครับผม 0.085 ครับผมนี่ มันก็เป็นส่วนของ 1,000 ครับผม85เข้าใจไหมครับผมถ้ามันครบ 1,000 มันก็จะเป็น 1 ลิตรอันนี้มันเพียง 85 ก็เลยได้เพียงแค่ 0.085 ลิตร ทีนี้ นุสบา ซื้อนมเปรี้ยวขนาด ล็อกรอบเหมือนกันครับผม ซื้อ นม เปรี้ยวขนาด 85 มิลลิลิตร จำนวนเท่าไหร่ครับผม 12 ขวด นุสบา ซื้อ นมเปรี้ยว อ่านออกไหมครับผม อ่านไม่ออกจะลบไหม <laughs> นมเปรี้ยว เราคงเขียนได้นะครับผม เท่าไหร่ครับผมกี่ลิตรครับผม ก็ 0.85 0.085 085 คูณ 12 เท่ากับ เราก็ 85 คูณ 12 ครับผม 8 5คูณ12 2 5เป็น10ใส่0ทด1 8 2 16เป็น17อันนี้ก็8อันนี้ก็5อันนี้ก็8ได้0 2 1 0 2 0 1 0 2 0ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับผม3ตำแหน่งครับผมโอเคก็จุดตรงนั้น เห็นไหมครับผม ลิตรครับผม ได้เพียง1ลิตรเศษๆเท่านั้น ก็มาลบกันครับทีนี้ ก็ เอาคำถามมาครับผมลลิตาซื้อนมเปรี้ยวมากกว่านุสบา ดังนั้น ลลิตา ซื้อ นม เปรี้ยว มากกว่า นุสบา เท่าไหร่ครับผมก็ตั้งลบเลยนะครับผม ครับแล้วก็มาต่อกันเลยครับผม ก็แล้วก็มาตั้งลบนะครับผม อันดับแรกผมจะลบ1ลิตรออกก่อน มันจะเหลือแค่ 1.1 ลิตร โอเค 1,000 ลบ ข้อสุดท้ายตอบลบกันนะครับผมก็ได้ 1.08 นะครับผม 1.08 นะครับผม 1.08 ลิตรนะครับผม <coughs> โอเคครับผม